สวัสดีครับ ผมเจมส์อรรถวุฒิเอื้อนยงนะครับ เป็นนักทัศนมาตรหรือว่า O D ประจำร้านแว่นตา Diamond Optic นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึง ห้าอาการนะครับห้าอาการของภาวะตาแห้งหรือว่าโรคตาแห้งนะครับ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะก็คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ามีอาการตามห้าข้อนี้นะครับ ผมก็จะเข้าข่ายว่ามีภาวะตาแห้งนะครับผม ข้อแรกนะครับภาวะตาแห้งจะรู้สึก แสบเคืองอ่าแสบเคืองตานะครับ ไม่สบายตาเนาะข้อที่สองจะรู้สึกว่าเวลาเรากระพริบตาหรือกรอกตาเนี่ยเหมือนมีอะไรขัดๆอยู่ในดวงตาเรานะครับ ส่วนข้อที่สามจะมีอาการแพ้แสงแพ้ลม หรือว่าตาไม่สู้แสงนะครับ ข้อที่สี่ของอาการตาแห้งก็คือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามองเห็นไม่ค่อยชัดบ้างในบางขณะทั้งที่เราใส่แว่นอยู่หรือว่าไม่ได้มีค่าสายตาก็ได้นะครับ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยข้อนี้อาจจะมี อาการที่ขอบขอบดวงตาหรือว่ารอบๆบริเวณเปลือกตาเนี่ยมีแดงบ้างนะครับ ที่เกิดจากการอักเสบนะครับทั้งห้าข้อนี้นะครับ อาการตาแห้งเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับ แต่ว่ามักเกิดในกลุ่มที่ใช้ใช้สายตาเยอะๆหรือว่าทำงานกับคอมพิวเตอร์กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะๆเพราะว่าทำให้อัตราการกระพริบตาน้อยลง แล้วก็ ปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยนะครับผมอายุอาหารการกินการพักผ่อนทุกอย่างเกี่ยวกันหมดนะครับ สามารถเกิดขึ้นได้เนาะมันไม่ใช่โรครุนแรงนะครับ ไม่ใช่อาการหรือว่าภาวะที่รุนแรง แต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญใจได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตาแห้งนะครับ ก็ให้ ซื้อน้ำตาเทียมใช้น้ำตาเทียมหยอดนะครับผมสามารถหยอดได้ทุกวันนะครับ นะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผมนอนดึกก็ทำให้เป็นภาวะตาแห้งได้นะครับ ลองสังเกตตัวเองกันดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ